せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
นิยายเรื่องนี้ นางร้ายยืนหนึ่ง บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ประกายความคาดหวังผุดขึ้นในดวงตา หากเป็นเช่นที่พระชายารองว่าจริง เช่นนี้พวกเขาย่อมมีหวังในการบุกทะลวงเข้าไปในดินแดนสนธยาของอีกฝ่าย ขณะที่ผู้คนเริ่มเอนเอียงไปกับแผนการบ้าบิ่นของเด็กสาวนั้น เจ้าเลิกคิดไปได้เลย เสียงเย็นเยียบเสียงหนึ่งเอ่ยอย่างเฉียบขาด พาให้ชิงลี่สะดุ้งวาบ นางร้ายสาวทำใจ หันไปเผชิญกับไอความเย็นยะเยือก ที่ยังหนาวเหน็บยิ่งกว่าน้ำแข็งขั้วโลกเหนือ ซึ่งแผ่ออกมาจากร่างสูงของสามี ที่นั่งข้างเธอนั่นเอง ไปจิ้งมองนางมารน้อยด้วยสายตาผิดหวัง นางไม่เคยปรึกษาเขาเรื่องนี้มาก่อน ไปจิ้ง ท่านรู้ดีว่าเรื่องนี้สมควรให้ข้าจัดการมากที่สุด ข้าไม่มีวันปล่อยให้เจ้าทำเรื่องเสี่ยงอันตรายเช่นนั้นแน่ ข้ารู้อยู่แล้วว่าท่านต้องเป็นเช่นนี้ นี่คือสิ่งที่เธอต้องเผชิญหน้ากับมันสักวัน นี่คือเรื่องระหว่างเธอกับชนเผ่าซ่างเหิง เธอต้องค้นหาคำตอบที่วิญญาณของเธอถูกดึงมายังโลกแห่งนี้ให้ได้ ไปจิ้ง ท่านห้ามข้าไม่ได้ นางร้ายสาวเอ่ยอย่างเด็ดขาด ชิงลี่ ท่านอ๋องหนุ่มโมโห กระทั่งเอ่ยนามที่รู้กันเพียงสองคนออกมา กลางกระโจมเลยทีเดียว ชิงลี่ใจกระตุกวาบ เริ่มหวาดหวั่นขึ้นมาบ้าง แต่ก็ยังแข็งใจเชิดคางขึ้นสู้ สองสามีภรรยาจดจ้องกัน อย่างไม่มีใครยอมใคร บรรยากาศในกระโจมแทบจะกลายเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงอันตราย เช่นบริเวณแถบภูเขาไฟใกล้ระเบิด ทุกคนกำลังตื่นตะลึงกับท่าทีระเบิดอารมณ์ของจิ้งอ๋องผู้เย็นเยียบประดุจแผ่นน้ำแข็งพันปี ในใจนึกหวาดหวั่นแทนเด็กสาวร่างเล็กบาง ที่ยืนรับกระแสความบีบคั้นนั้นไปเต็มๆ ไปจิ้งพลันรู้สึกตัวว่าทุกสายตากำลังจับจ้องมองพวกเขาทั้งสองด้วยไม่อยากแสดงปาหี่ให้ผู้อื่นดู ท่านอ๋องหนุ่มจึงลุกพรวดสะบัดกายออกไป ยังดีที่หลังจากนั้นเธอสามารถออกไปพูดคุยให้เขายอมเข้าใจได้ พวกเธอจึงย้ายมาอยู่ที่วังสุยรื่อ เป็นการเปิดโอกาสให้พวกมันลงมือได้สะดวก และในที่สุดพวกมันก็หลงกลเดินตามแผนการจนได้ นางร้ายสาวลอบยิ้มเมื่อเห็นว่าแผนเป็นไปตามที่เธอต้องการ ตึ้งยังไม่ทันได้ดื่มด่ำกับแผนการของตนเอง ชิงลี่ก็พลันต้องเม้มริมฝีปากกลั้นเสียงร้องครางเมื่อศีรษะกระแทกเข้ากับบางอย่างในจุดเดิมอีกครั้ง เมื่อไหร่จะถึงสักทีเนี่ย ผ่านไปเนิ่นนานในความรู้สึก ในที่สุดชิงลี่ก็สัมผัสได้ว่าม้าค่อยๆหยุดฝีเท้าลง และร่างของชายหนุ่มตวัดขาลงจากหลังม้า ชิงลี่ผ่อนลมหายใจลึกยาวเป็นจังหวะ ราวกับคนหลับลึก ปล่อยตัวโอนอ่อนไป เมื่ออีกฝ่ายอุ้มร่างเธอที่อยู่ในถุงกระสอบลงจากหลังม้า โปเปียวพาดเธอกับบา ราวกับเห็นเธอเป็นตัวอะไรสักอย่าง นางร้ายสาวเข็นเขี้ยวเขียวฟัน คนพวกนี้ช่างไร้อารยธรรมขนาดแท้ ขนาดเธอเป็นสาวงามล่มเมือง ยังทำกับเธอได้ขนาดนี้ ไม่นาน เขาก็วางเธอลงบนพื้น แล้วแกะถุงกระสอบออก สัมผัสหยาบกระด้างและกลิ่นเหม็นอับที่พุ่งเข้าโจมตีจมูก ทำให้นางร้ายสาวลืมตาขึ้นทันที ทำเอาโปเปียวที่กำลังวางร่างบางอยู่นั้น ถึงกับผงะตกใจ เมื่อจู่ๆดวงตากลมใสก็ลืมขึ้น นี่เจ้าตื่นอยู่หรือ ก็แง่ละสิ ผงพิษนิทากระจอกแบบนั้น หรือจะเล่นงานเธอได้ แต่เรื่องอะไรเธอจะบอกมัน เจ้าทำอะไรข้า จิ้งอ๋องอยู่ที่ใด ชิงลี่แซงทำเป็นตื่นตระหนก เมื่อนั้นเสียงหัวเราะใสของเด็กสาวจึงดังขัดขึ้น เธอหันไปมอง ก็พบว่าเป็นตานเย่นั่นเอง ฮึ ยามนี้เจ้ารู้จักหวาดกลัวแล้วหรือ ไม่ต้องร้องหาสามีของเจ้าหรอก ที่นี่ไม่มีผู้ใดช่วยเจ้าได้ นางกล่าวเสียงเหี้ยม แต่แรกนางเกลียดคนตรงหน้าอยู่แล้ว ยามนี้ที่เพิ่งรับรู้จากอานนาว่า ในกายของนางมีหนอนพิษของมันฝังตัวอยู่ นางก็ยิ่งแค้นจนอยากสังหารมันให้ตายคามือ จิ้งอ๋องต้องมาช่วยข้าแน่ ชิงลี่เข็นเสียง ฮึ ต่อให้คนผู้นั้นเก่งกาจปานใดก็ไม่สามารถเข้ามาในหมู่บ้านสร้างเหิงได้ อ้อ เช่นนั้นที่นี่ก็คือหมู่บ้านสร้างเหิงจริงด้วยสินะ ชิงลี่พึมพำกับตัวเอง เมื่อได้รับคำยืนยันในที่สุด ว่ายามนี้เธอเข้ามาในดินแดนของพวกมัน ตามที่วางแผนเอาไว้แต่แรกสำเร็จแล้วจริงๆ ทีนี้ก็เหลือเพียงรอเวลา จนกว่าเจ้าลิซซี่จะนำพาไปจิ้งมาหาเธอ พึมพำอะไรของเจ้า หวาดกลัวจนเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ตานเย่ตวาด แต่ชิงลี่ไม่สนใจ เธอหันไปคุยกับชายหนุ่มที่ยืนข้างตานเย่ เปลี่ยนห้องที่สะอาดกว่านี้ให้ข้า ไม่สิ เอาข้าออกไปจากคุกใต้ดิน ว่าอย่างไรนะ ตานเย่ย้อนถามเสียงสูง เมื่อจู่ๆอีกฝ่ายก็วางท่าราวกับเป็นเจ้านายอย่างไรอย่างนั้น ข้าแพ้กลิ่นเหม็นอับ แล้วผิวข้าก็บอบบาง ไม่สามารถสัมผัสฟางหยาบกระด้างพวกนี้ได้ นี่เจ้าคิดว่าอยู่โรงเตี๊ยมหรืออย่างไร ฮะ ตานเย่ชี้หน้าพลางตวาดเสียงแหลม นางสำนึกบ้างหรือไม่ว่าถูกพวกเขาจับตัวมา และอาจจะพบเจอกับความทรมานหลังจากนี้ ชิงลี่แสยะยิ้ม หากข้าเจ็บ เจ้าก็เจ็บเช่นกัน และยิ่งข้าป่วยขึ้นมา ย่อมส่งผลเสียต่อร่างกายของเจ้า ไม่รู้หรือ คำพูดของชิงลี่ย้ำเตือนให้นางนึกขึ้นได้ว่า ยามนี้ในร่างของนางมีหนอนพิษร้ายกาจที่ทำให้ร่างกายของนางเกิดอาการเช่นเดียวกับอีกฝ่าย เจ้า เพี้ย ตานเย่ตวัดมือตบหน้าชิงลี่อย่างแรง นางร้ายสาวกระพริบตาทีๆ คล้ายจะเห็นดาวแวบหนึ่ง เธอรู้สึกแสบผิวหน้าข้างที่ถูกตบ เมื่อใช้ลิ้นดุนกระพุ้งแก้ม และยกนิ้วขึ้นแตะบริเวณที่แสบจี๊ดมาดู พบว่ามีโลหิตสีแดงซึมติดที่ปลายนิ้ว ดวงตาจึงเปล่งแสงวาวโรจน์ นางบ้านี่ตบเธอไม่พอ ยังจะกล้าข่วนเธออีก นอกจากใบหน้าของเธอที่ปรากฏรอยเล็บแล้ว บนใบหน้าของตาลเย่ก็ไม่ต่างกัน ชิงลี่หัวเราะขึ้นมา ก่อนเอ่ยอย่างเย้ยหยัน เป็นอย่างไรบ้าง รสชาติของการตบหน้าตนเอง ทั้งสองจ้องตากัน ราวกับอสรพิษร้ายสองตัวที่กำลังชูคอขู่ฟ่อใส่กัน ตานเย่ อย่าลืมคำสั่งนายท่าน โปเปียวก้าวขึ้นมาปรามเด็กสาวที่เริ่มควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ และอาจลงมือเลยเถิด ตานเย่ได้ยินกระแสตำหนิที่แฝงอยู่ในน้ำเสียงของชายหนุ่มจึงยอมรามือ รอให้นางกำจัดหนอนพิษออกไปจากร่างให้ได้ก่อนเถิด เมื่อนั้นนางจะเอาคืนอย่างสาสมแน่ ปากดีไปให้ได้ตลอดเถิด ตานเย่แค่นเสียงในลำคอ ก่อนจะสะบัดหน้าเดินออกไป ชายหนุ่มลอบถอนหายใจ ยังดีที่ตานเย่ไม่อาละวาดไปมากกว่านี้ เขาเดินมาหยุดเบื้องหน้าเด็กสาว ก่อนล้วงเอามีดสั้นคมกริบออกมา พลางเอ่ยสั่งเสียงเรียบ ยื่นมือเจ้าออกมา
ชิงลี่ยืนกอดอก รู้ดีว่าอีกฝ่ายต้องใช้เลือดของเธอในการขจัดหนอนพิษในร่างตานเย่ โปเปียวเห็นท่าทีขัดขืนจึงเลิกคิ้ว
หรือจะให้ข้ากรีดหน้าเจ้าแทน
ได้ยินดังนั้น ชิงลี่พลันยื่นมือขวาออกไปทันที ใดๆล้วนแตะต้องได้ ยกเว้นบริเวณใบหน้าของเธอ ชายหนุ่มตวัดปลายมีดลงกลางฝ่ามือน้อย จากนั้นจึงเอากระบอกหนังเก็บน้ำขนาดเล็ก มารองโลหิตที่เริ่มหยดไหลออกมา เมื่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เขาจึงปิดจุกเก็บโลหิตของนางไว้อย่างดี ชิงลี่ยกฝ่ามือขึ้นมาดู ปวดใจที่คิดว่าต้องรักษารอยแผลอีกนานกว่ามันจะสมานกันโดยไร้ร่องรอย โปเปียวที่สังเกตมาตลอดพลันมุ่นหัวคิ้ว หรี่ตาพิจารณาเด็กสาวประหลาดผู้นี้ที่จู่ๆก็แปรเปลี่ยนจากหวาดกลัวในทีแรกมาเป็นท่าทีสบายๆ ราวกับไม่ใช่คนที่อยู่ในคุกของศัตรู เหตุใดเขาจึงรู้สึกว่านางไร้ความหวาดหวั่นโดยสิ้นเชิง ที่ดูตื่นตระหนกในทีแรกก็เหมือนกับแสร้งทำไปอย่างนั้น ตอนนี้ต่างหากจึงจะเป็นความรู้สึกที่แท้จริงของนาง สงบนิ่งและคล้ายกับคาดหวังรอคอย ไม่รู้ว่าเหตุใดเขาจึงรู้สึกเช่นนี้ ทว่าสัญชาตญาณกำลังเตือนให้ระมัดระวังเด็กสาวผู้นี้ให้ดี ทั้งที่อยู่ในสถานการณ์ตกเป็นรอง นางยังสามารถสงบสติอารมณ์ วางท่าเช่นคนที่ถือไพ่เหนือกว่าได้ ต่อให้เป็นชายอกสามศอก เมื่ออยู่ในกำมือของศัตรู ก็ยังต้องเผยความหวาดระแวงออกมาทางสายตาบ้างทว่านางกลับไร้ซึ่งความรู้สึกนั้นโดยสิ้นเชิง ราวกับเดินหมากที่รู้ตัวว่าตนกำลังชนะในตานั้น ตกลงว่าจะย้ายข้าออกจากคุกหรือไม่ ชิงลี่หันมากอดอกถามชายหนุ่มที่ดูจะพูดจารู้เรื่องกว่าตานเย่ ก่อนจะต้องพ่นลมหายใจด้วยความหงุดหงิด เมื่อชายหนุ่มทำเพียงเดินออกไปโดยไม่ตอบอะไรทว่าก็ต้องประหลาดใจ เมื่อคล้อยหลัง เขากลับส่งคนเข้ามาพาตัวเธอไปยังที่ใหม่ ซึ่งสภาพห้องขังดีกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด อย่างน้อยก็ไม่มีน้ำท่วมขัง จนส่งกลิ่นเหม็น และพื้นสะอาดพอให้นั่งได้ เธอก็พอใจแล้ว นางร้ายสาวทรุดตัวลงนั่งพิงผนัง บนใบหน้าปราศจากแววหวาดหวั่น ดวงตาทั้งสองฉายชัดถึงความเชื่อมั่นรอคอย ทางฝั่งไปจิ้งและเจ้าหมิ่นชายนั้นกำลังติดอยู่ในป่าวงกต พวกเขาราวห้าสิบชีวิต บุกทะลวงเข้ามาอย่างบ้าบิ่น ภายใต้การนำทางของเจ้าอสรพิษดำที่เด็กสาวทิ้งไว้ให้ นี่นับเป็นครั้งที่ฝ่ายเขานำกำลังคนมาน้อยที่สุดและไร้การวางแผนเป็นระเบียบโดยสิ้นเชิงแต่สีเจ้าต้องยอมรับว่านี่นับเป็นครั้งแรกที่พวกเขาสามารถบุกทะลวงเข้ามาในเขตแดนของพวกมันได้ลึกที่สุดแล้วยังดีที่พวกเขารอดพ้นจากสัตว์พิษทั้งหลายในแดนพิศวงแห่งนี้ด้วยเม็ดยากันพิษจากพระชายารองขณะที่พวกเขากำลังติดอยู่ในเขตป่าที่พวกเขาตั้งชื่อให้ว่าป่าวงกตทหารสอดแนมที่เคยส่งไปสำรวจดินแดนของพวกมันกลับออกมาจากจุดนี้แล้วเล่าว่าพวกเขาวนเวียนอยู่ในป่าวงกตราวสิบกว่าวันไม่ว่าจะใช้วิธีใดทั้งเปลี่ยนเส้นทางทั้งทำเครื่องหมายเอาไว้ตามต้นไม้ทว่าก็จะวนกลับมายังจุดเดิมทุกครั้งในที่สุดจึงตัดสินใจล่าถอยกลับออกไปทำให้ไม่เคยมีผู้ใดฝ่าด่านป่าวงกตนี้ไปได้เสียทีทว่าคราวนี้ความหวังของพวกเขาฉายแสงแรงกล้าเมื่อหลังจากที่เดินตามเจ้าอสรพิษดำมากว่าสองชั่วยามแล้วรอบด้านจากที่มีแต่ป่าสูงทึบพลันค่อยๆบางตาลง
พวกเราหลุดออกมาได้แล้ว
สีเจ้าเอ่ยขึ้นด้วยความดีใจ เขาก็เป็นหนึ่งในกลุ่มทหารสอดแนมที่เคยพยายามเข้ามาสำรวจเขตแดนของพวกมันแล้วติดอยู่ในป่าวงกตแห่งนี้ เขาจดจำได้แม่นว่าทุกสองชั่วยามพวกเขาจะเดินวนกลับมายังต้นไม้ต้นเดิมที่ทำเครื่องหมายไว้ราวกับเล่นกลทว่าครานี้ที่ตามหลังเจ้าอสรพิษดำกลับแตกต่างออกไปเลยสองชั่วยามมาแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะเห็นต้นไม้ต้นนั้นอีกทัศนียภาพรอบด้านก็แปลกตาไปอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเขาจึงค่อนข้างมั่นใจว่าพวกเขาหลุดออกจากป่าวงกตแล้วทุกคนมองไปยังเจ้างูดำเมื่อมที่อยู่ด้านหน้าด้วยความอัศจรรย์ใจที่มันสามารถนำทางทุกคนได้อย่างที่พระชายารองยืนยันจริงเสียด้วยคราวนี้คงไม่ไกลจากรังของพวกมันเท่าใดแล้วพวกเขาเพียงต้องตามเจ้างูดำต่อไปเรื่อยๆเท่านั้นขณะที่ทุกคนกำลังโล่งใจและนึกชื่นชมเจ้างูดำอยู่นั้นจู่ๆมันก็มุดหายลงไปในพื้นดินต่อหน้าต่อตาทุกคน อ้าวสีเจ้าปราดเข้าไปดูก็พบว่ามันอันตรธานหายไปแล้วอย่างแท้จริงทุกคนมองหน้ากันเลิกลากแล้วทีนี้ต้องทำอย่างไรต่อเล่าหานตงลอบถอนหายใจนึกอยากกรอกตามองฟ้าเมื่อเจ้าอสรพิษดำช่างเจ้าปัญหาไม่ต่างจากเจ้านายของมัน
เราพบทางน้ำแล้ว ข้าคิดว่ารังของพวกมันย่อมไม่ห่างจากบริเวณนี้มากนัก
ไปจิ้งร้อนใจต้องการพบนางมารน้อยโดยไวที่สุด ท่านอ๋องหนุ่มสบตากับสองพี่น้องหานคิดจะใช้วิชาตัวเบาล่วงหน้าไปก่อน ในเวลาเดียวกันนั้นเอง พลันปรากฏเสียงคมอาวุธแหวกอากาศ ชึก อาก นายทหารผู้หนึ่งโดนธนูเหล็กแหลมปักเข้าที่ขาจนมิด เขาทรุดลงเข่ากระแทกกับพื้น ทุกคนชักอาวุธคู่กายออกมาเตรียมพร้อม รอบด้านเงียบสงัด เต็มไปด้วยบรรยากาศตึงเครียด ผ่านไปเพียงชั่วอึดใจเท่านั้น ทุกคนเบิกตากว้าง เมื่อปรากฏหาธนูเหล็กนับร้อยนับพัน พุ่งตรงมายังที่พวกเขาอย่างรวดเร็ว เวลาล่วงเลยเข้าสู่วันใหม่ ชิงลี่มุ่นหัวคิ้ว เมื่อรู้สึกถึงแสงตะวันที่ส่องลอดหน้าต่างสูงแยงตา เธอยืนขึ้นบิดตัว ไล่ความเมื่อยขบที่ต้องนอนหลับพิงผนังเย็นเฉียบทั้งคืน ยังดีที่เธอไม่ได้ถูกขังในคุกใต้ดิน อย่างน้อยก็ยังรู้วันรู้คืนว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ ทันใดนั้น พลันมีเสียงกลุ่มคนเดินมาทางเธอ ชิงลี่ยืนรออย่างสงบ ไม่นาน หญิงสาวแปลกหน้าสองคน และชายหนุ่มคนเดิมกลับเมื่อวาน ก็ปรากฏตัวขึ้น พวกเขาเข้ามาภายในห้องขัง ชิงลี่สังเกตเห็นว่าสตรีวัยกลางคนหน้าตางดงามสมวัย ซึ่งเดินนำหน้าเข้ามานั้น ดวงตาเหม่อไร้แวว การเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างเชื่องช้านางตาบอดหรือ แม่นางน้อย เจ้าคือเจ้าของหนอนพิษในร่างตาลเย่ใช่หรือไม่ ชิงลี่แปลกใจอยู่บ้าง เมื่อสตรีตาบอดสามารถเดินเข้ามาพูดคุยในตำแหน่งที่เธอยืนอยู่พอดิบพอดี ราวกับมองเห็นเช่นคนปกติ ท่านคือ
นายท่านถามให้เจ้าตอบ มิใช่ตั้งคำถามกลับ
ชายหนุ่มกล่าวกับเธอเสียงเข้ม ทว่าสตรีตาบอดหันไปโบกมือขึ้นเป็นเชิงว่าไม่ถือสา ก่อนจะหันกลับมาแย้มยิ้มใจดีกับเธอ ข้ามีนามว่าติงเหยา ชิงลี่มองอีกฝ่ายอย่างพิจารณามากขึ้น เมื่อครู่เธอได้ยินที่ชายหนุ่มเรียกสตรีตาบอดผู้นี้ว่านายท่าน เมื่อคิดโยงไปถึงสิ่งที่ทหารสอดแนมเคยกล่าวทิ้งไว้ก่อนสิ้นใจว่าผู้นำของชนเผ่านอกรีตทั้งหมดคือสตรี ทุกอย่างก็เข้าที่เข้าทางของมัน หรือว่าติงเหยาผู้นี้ก็คือตัวการสำคัญในการก่อสงคราม ไม่น่าเชื่อเลยว่าสตรีหน้าตางดงามเปี่ยมเมตตาผู้นี้จะเป็นคนริเริ่มศึกสงครามอันโหดร้าย นางทำไปเพื่ออะไรกัน ข้ามีนามว่าหยวนเย่ชิง ชิงลี่ตอบกลับไป เจ้าเป็นเจ้าของหนอนพิษในร่างบุตรีของข้าอย่างนั้นหรือ นางคือมารดาของตาลเย่เด็กนรกนั่น มิน่าล่ะ พวกมันถึงกับยอมล่าถอยไปแต่โดยดี เพราะเด็กสาวผู้นั้นคือบุตรีของผู้นำนั่นเอง ชิงลี่แปลกใจเมื่อฐานะของตาลเย่สูงกว่าที่เธอคาดเดาเอาไว้เสียอีก ถูกแล้ว ข้าเป็นคนใส่หนอนพิษในร่างของนางเอง เห็นนางโอ้อวดนักหนาว่าคลุกคลีกับหนอนพิษมาตั้งแต่วัยเยาว์ จึงอยากให้นางได้ทดลองความรู้สึก ยามที่พวกมันอยู่ภายในร่างกายบ้างว่าเป็นเช่นไร ดูเจ้าพูดจาฉาดฉาน ไร้ความหวาดหวั่น ช่างเป็นเด็กสาวที่แปลกประหลาดนัก เพราะข้ารู้ว่าท่านไม่ทำอะไรข้าแน่ ไม่เช่นนั้น บุตรสาวของท่านย่อมเจ็บปวดไม่ต่างกัน เจ้ารู้จักวิชาหนอนพิษลึกซึ้งทีเดียว ผู้ใดคืออาจารย์ของเจ้า ติงเหยาเอ่ยถาม โปเปียวเองก็รอฟังคำตอบ เขายังอยากรู้ว่าเด็กสาวผู้มีรอยสักดอกจิวซาผู้นี้เกี่ยวข้องกับวิชาพิษและชนเผ่าสร้างเหิงอย่างไร อาจารย์ของเธอ ชิงลี่ไม่คิดจะกล่าวถึงจอมพิษมู่อิน เมื่อเขาไม่เคยสอนอะไรเธอ มีแต่โยนตำราให้หนึ่งเล่ม แล้วใช้ชีวิตคนของเธอมาบีบบังคับให้ฝึกฝนอย่างหนัก เพราะฉะนั้นเธอสามารถกล่าวได้เต็มปากว่าอาจารย์ของเธอคือตำราเล่มนั้นหาใช่จอมพิษโฉดชั่วอย่างเขา อาจารย์ของข้าคือตำราหมื่นพิษ ชิงลี่ลอบสังเกตสีหน้าสตรีตาบอดไปด้วย เธอยังมีปริศนามากมายที่ต้องการพูดคุยกับอีกฝ่าย ไม่แน่นางอาจเป็นผู้ให้คำตอบได้ว่าทำไมดวงวิญญาณของเธอจึงถูกดึงมายังโลกแห่งนี้ เป็นไปได้อย่างไร ตำราหมื่นพิษสาบสูญไปนานมากแล้ว นับตั้งแต่หลิวผู่เย่อดีตสหายรักของนางได้ทรยศชนเผ่าลักลอบขโมยไป ตำราเล่มนั้นก็อันตรธานหายไป ตราบจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีผู้ใดพบเห็นตำราหมื่นพิษอีก แล้วมันมาอยู่ในมือเด็กสาวผู้หนึ่งได้อย่างไรกัน ขณะที่ติงเหยาจะซักถามสิ่งใดต่อนั้น คนของนางก็พลันรีบรุดเข้ามากระซิบข้างหูว่ามีผู้บุกรุก และในยามนี้พวกมันสามารถผ่านค่ายกลเข้ามาในเขตหมู่บ้านสร้างเหิงได้สำเร็จแล้ว ใบหน้าของติงเหยาและโปเปียวมืดคล้ำลง นี่นับเป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งที่มีคนบุกเข้ามาในเขตแดนหมู่บ้านสร้างเหิงได้ พวกมันสามารถทำลายค่ายกลได้ด้วยตนเอง นั่นย่อมหมายความว่าฝีมือคนกลุ่มนี้ไม่ธรรมดาสามัญ
เพิ่มกำลังพลเฝ้าคุกเป็นเท่าตัว ที่เหลือเกณฑ์ไปยังจุดปะทะให้หมด
ติงเหยาตัดสินใจอย่างรวดเร็ว แม้นางจะยังไม่รู้ว่าตำราหมื่นพิษที่เด็กสาวกล่าวอ้างคือของจริงหรือไม่ แต่อย่างไรก็ต้องป้องกันไว้ก่อน เพราะหากเป็นจริง ไม่แน่ว่าคนของนางจะคุมตัวเด็กสาวเอาไว้ไม่อยู่
อานา เจ้าอยู่คุมนางทางนี้ ตรวจสอบร่างกายนางให้ทั่วอีกที ว่าซุกซ่อนพิษเอาไว้หรือไม่
ติงเหยาเอ่ยกำชับ ผู้ที่ร่ำเรียนฝึกฝนจากตำราหมื่นพิษ กระทั่งปลายเส้นผมของคนผู้นั้นยังอาจใช้ปลิดชีพผู้อื่นได้ หากจะมีใครรับมือกับเด็กสาวผู้นี้ได้ ก็คงมีเพียงอาน่าเท่านั้น เมื่อคนสนิทของนางผู้นี้เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่สามารถทนทานฤทธิ์ของพิษร้ายแรงได้เกือบทุกชนิด ทราบแล้วนายท่าน หญิงสาวยกมือขึ้นทาบอกซ้าย พลางค้อมศีรษะลงต่ำ รับคำสั่งอย่างจริงจัง รับรู้ว่าสถานการณ์ยามนี้เลวร้ายมากเพียงใด ชิงลี่พลันเผยรอยยิ้มกว้าง สามีมารับเธอเร็วกว่าที่คิดเสียอีก คล้อยหลังติงเหยาและโปเปียว อาน่าหันกลับมาพิจารณาเด็กสาวที่นายท่านถึงกับให้นางเป็นคนเฝ้า ชิงลี่หรี่ตามอง เมื่อหญิงสาวหน้าตาเรียบเฉย ก้าวเข้ามาใกล้ ท่าทีดูอันตรายไม่น่าไว้วางใจ แต่ก็ทำได้เพียงยืนนิ่งให้อีกฝ่ายค้นตัว ผ่านไปพักหนึ่งก็ต้องเลิกคิ้วประหลาดใจ เมื่อนอกจากชายหนุ่มผู้นั้นแล้ว ยังมีหญิงสาวตรงหน้านี้อีกคน ที่สามารถแตะต้องเสื้อผ้าเคลือบพิษร้ายของเธอ โดยไม่แสดงอาการอะไร เธอนึกสงสัยจึงลองทดสอบโปรยผงพิษใส่อีกฝ่าย ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ